ผลิตภัณฑ์ NOBU ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับใครที่เคยทานมาหลายๆตัวแล้วไม่ลดไม่เห็นผล แล้วก็ดื้อยามากๆนะคะ เป็นสูตรที่เขาปรับมาพิเศษค่ะ ไม่มีส่วนผสมของยาถ่าย ไม่มีสารอันตราย เน้นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ แถมยังช่วย burn ไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ ส่วนตัวบุ้งเองนะคะ ลองมาหลายตัวมากๆค่ะ ใครว่าอะไรดีบุ้งก็ลองหมดค่ะ ลองหลายตัวมากๆเป็นสิบสิบตัวเลยก็ว่าได้นะคะ บางตัวนะคะ น้ำหนักลดเยอะก็จริงค่ะ แต่ก็ถ่ายบ่อยเหมือนกันนะคะ ถ่ายบ่อยอย่างกับคนท้องเสียเลยค่ะ แถมยังเวียนหัว ไม่มีแรง ใจสั่น ไม่ไหวค่ะ กลัวตายเลิกทานดีกว่าค่ะ พอเรากลับไปถามคนขาย คนขายก็บอกให้เราอะใจเย็นๆ ทานให้ครบเซตหนึ่งเดือนก่อน เราก็ทนทานค่ะ ทนทานจนครบเซตหนึ่งเดือน แล้วผลปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมคะ น้ำหนักลงค่ะ แต่ลงแค่ครึ่งกิโลนะ อย่างนี้ไม่ไหวค่ะ ขอบายดีกว่า ด้วยความที่เราอะค่ะ เปลี่ยนมาเยอะ ลองมาเยอะ ร่างกายก็ไม่ไหวค่ะ เกิดอาการดื้อยา ผลที่ตามมาเป็นยังไงรู้ไหมคะ โยโย่เอฟเฟกต์จ้า น้ำหนักพุ่งพรวดหนักกว่าเดิมอีก จนทำให้เราอะเครียด เครียดมากๆเลยนะคะ เสียเงินไม่พอ แถมยังมีผลตามมาอีก อย่างนี้ไม่ไหวอะค่ะ เซ็ง จนได้มาลองทานผลิตภัณฑ์ NOBU ตัวนี้ค่ะ ช่วงนั้นเขามีจัดโปรโมชั่นเซตหนึ่งเดือนลดราคาอยู่พอดี ก็เลยลองจัดมาเลยค่ะ ลองต่อไม่รอแล้วนะ เพราะว่าอยากผอมค่ะ ผลล่ะคะ จากเดิมน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง กิโลค่ะ ทั้งแขนทั้งขาทั้งหน้าคือบวมอืดมากๆเลยนะคะ ก็ลดลงไปเหลือ หกสิบหก กิโลค่ะ หนึ่งเซตกับเวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะ คือแบบว้าวมากๆเลยค่ะ ก็เริ่มหุ่นดีขึ้น ความบวมหายไป ความมั่นใจก็กลับมาค่ะ ก็เลยทานต่ออีกหนึ่งเซตค่ะ จนตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลค่ะ แล้วก็หยุดทานแล้วนะคะ เพราะว่าบุ้งพอใจในน้ำหนักแล้วก็หุ่นของตัวเองแล้วค่ะ หยุดทานหลายเดือนแล้วนะคะ ขอย้ำเลยว่าหยุดทานมาหลายเดือนแล้วค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ หุ่นบุ้งยังเพรียวผอมอยู่เลยค่ะ มีแต่คนชมค่ะ แล้วก็เข้ามาถามเคล็ดลับค่ะ บุ้งก็ตอบเขาไปเลยค่ะ กิน NOBU นี่ไง ง่ายๆ ดื้อยาหนักๆอย่างบุ้งอ่ะ ยังลดยังผอมลงมาได้เลย บุ้งก็เชื่อว่าคนที่กินอ่ะ ก็จะเห็นผลอย่างบุ้งแน่นอนค่ะ ข่าวแว่วมาว่าตอนนี้เขามีราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นชุดทดลองทานได้ตั้ง สิบ วัน ลดได้ สองถึงสี่ กิโล ในราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าสนใจทัก inbox มาเลยค่ะ แล้วมาหุ่นสวยด้วยกันนะคะ